ไม่
ครับโดยการปิด
ถ้าวันนี้
ถ้าเขาว่างอะถึงจะ
ทอง
วัน
จัดงานนะเนี่ยครับ
แล้วก็ร่วม
วันนี้ได้
เนี่ยนี่ทีมงานไปได้สามคนไปติดต่อกัน
ท่านจะทำอะไรมี
วัน
เนี่ยใน
หลายๆ
ไป
นี้ได้ตาม
สี่ท่าน
อย่างนะครับ
เป้านะ
ไปจองไว้ตั้งล่วงหน้า
จะเป็น
เอาเลย
กี่เดือน
ใส่
ผม
ถ้าได้
บาตรพระ
ไปติดต่อ
ตามเป้า
ประจำวันหรือจะทำบุญปีเกิด
ตั้งแต่งาน เมื่อเดือนสิงหา
สิงหา
อะไรก็แล้วแต่
สิงหานะครับเนี่ย
ที่ที่ผ่านมาเนี่ย
ถวายสังฆทานต่างๆบางครั้ง
ทีมงานไปเนี่ยทีนี้ก่อนจะไปเนี่ยเราจะกำหนดงานเนี่ยปรากฏว่าต้องหา
บางท่านบางคนนะครับปี
เวลาว่างของต้นข้าวก่อน
ที่แล้วมาดวง
เนี่ย
อ๋
ถ้าเขาไม่
ลองลอง
ไม่ดีนะครับ
ว่างกำหนดไม่ได้
อ
ว่างวันนี้
เลย
ปีหกเก้าอยาก
วันเดียว
วันนี้
จะดวงดีมี
ว่างวันนี้วันเดียวที่ที่
ใช่
โชคนะครับก็
วันที่ไปหานะ
พ่อพ่อแขก
ใช่
มาทำบุญ
มาแล้ว
ออกมาแล้วเหรอ
ถวายสังฆ
มาแล้วแล้วลอง
อ๋อ
ทานเพื่ออุทิศส่วนบุญกุศล
ลองเช็คดู
ครับ
บอก
กว่าจะ
ให้กับ
ลองเช็คดูปีหน้า
ได้คิว
เจ้ากรรม
คือ
ลองเช็คดู
นายเวรหรือ
เรายังไม่กำหนดงาน
เพราะ
จะเป็น
เราให้
ว่าเรา
อะไร
ต้องให้เขา
เราต้องการไหนลอง
ก็แล้วแต่
ว่างก่อน
เช็คดู
อ่าไปหา
ครับ
เราก็ร่วมถวาย
วงก่อน
หาวง
หาสอนสุบรรณโชว์ก่อน
สังฆทานนะครับบางท่าน
หาสอนสุพรรณ
ถึง
ไม่
โชว์ก่อน
มาลง
คือ
ท้อใจนะครับ
งาน
คือเขาเหมือนวงเดียวกันอ่ะเขาติดต่อกันได้
เกิดมาชาตินี้ที่ดินสักแปลงก็ไม่มีกับเขา
ก็ไปหาพอเขาเขาได้วันว่างเราเราถึงได้เอาวันที่เขาว่างมาจัดงาน
ไม่มีเหมือนคนอื่นท่านก็
ใช่ใช่ครับ
ว่างวันเดียวซะด้วยเนี่ย
ร่วมซื้อที่ดิน
อ่า
ที่ไปหาแล้วเนี่ย
ถวายวัดนะครับ เกิด
จริงๆจะ
อ๋อ
ชาติหน้าฉันใดก็จะได้มีที่ดิน
เอาตรงตรุษจีนไม่ว่างเลย
คิว
เป็น
อ๋อ
ยาว
ของ
อ่ายาว
ตรงตะกินไม่ว่าง
ตัวเองนะครับหรือ
แล้วจะเอาก่อน จะเอาช่วงปีใหม่ ก็ไม่
ฮะ
อยากจะอยู่แบบ
ว่างเลย ไม่ว่าง
อ่าหมู่บ้านใกล้เคียง
เอาลุงพล
มีหลายหมู่บ้าน
ครับสวัสดีครับ
ลุงพลมาจากไหนเนี่ย
ด้วยกันนะครับ โดยเฉพาะ
อ๋อผมมาจากกรุงเทพครับ
ที่ผมเห็นนะครับ หมู่สามตาลูกอ่อนก็มาร่วมด้วย
ลุงพลมาทำไม
ฮะ
ช่วยกันตลอดทุกงานไม่
มาทำไม
มาดูต้นข้าว
ว่างานอะไรนะครับ แล้วก็
ทราบข่าวว่าเมื่อคืนเดินทางมาถึงกี่โมงที่วัดม่วงเนี่ย
วันนี้จะเห็น อสมนะครับ ก็
ก็เป๊ะบางเที่ยง
น่าจะเป็นหมู่สามนะครับเพราะอสม
อ๋อมาถึงเที่ยงคืนนอนที่อำเภอ
เราแปดหมู่นะครับ
อ่า
ได้มาร่วมด้วยช่วยกันนะครับสับเปลี่ยนกันนะครับ
นอนที่อำเภออู่ทองใช่ไหมเมื่อคืนเนี่ย
ทุกวัน
ยังไม่กลับบ้าน
นอนที่บ้าน นอนที่บ้านมาถึงนี่เที่ยงวัน
อ่ามาทำหน้าที่ ดูแลนะครับ
อ๋อ
ต้องเสียกันหน่อย
ก็มี
ลุง
แต่มันไม่
ยา
พล
เอาหมอหมอที่มานั่งเลยต้องเสียกันตายเลยบอก
สามัญประจำบ้าน อ่าบางอย่างนะครับ ที่จะมาบริการนะครับมี
ผมจองผมยัง
อ่าด้านสถาน
ป้องกันตัวเองไม่
โดนไหม
พยาบาลเบื้องต้น
ได้เลย เขายังแย่งผมเลย
โดนใช่ไหม
ยังโดนเลย
นะครับ
ผมโดนสองงานแล้ว
ก็
แม่งเอาเชือกผมออก
โอ้ย
ครับขณะนี้ทีม
คาหนังคา
มัน
งาน
ถังเลย
มันไม่อะไรออกก็อย่างเอาชื่อชื่อมีหมด
อาของสอนสุพรรณโชว์ก็ได้มาแล้ว
แต่มันหน้าด้านนั่งอ่ะมันทำไงมันได้อ่ะ
ก็ บางส่วนนะครับ
คุณวันนั้นอะที่ไปคุยกับเขาเหรอ
อ่าของสสเกตจึงนำรถตู้
เออ ก็คนเรามันหน้าด้านทำไง
ผม
คัน
ได้อะ
มาสองงานแล้ว
ใหญ่ๆสวยๆเข้าไปจอดด้านในแล้วนะครับ
เอาเชือกออกนะยอดเชือกวางนี้นะหลักฐานยังมีอยู่เลย โอ้โหมันเถียง
โอ้ยอันนี้ชื่อชื่อมัดเชือกอะไรเรียบร้อย
ยัง
ครับแล้ว
อยู่อยู่เต็มเลย
อ่าเมื่อสักครู่นี้
ยังอยู่ครบเลย พวกก็บอกว่า
อ่ามีการ
แต่หน้าเขาอย่างว่างั้นอ่ะ
อ่า
อ้าวเฮ้ย
ตอนระยะ
อย่างนี้ต้องมีเรื่องดิ
แรกๆว่าการจองเก้าอี้นั้น
มัน
สอทอว่าไงอ่ะ
มันจะเป็นการ
ไอ้คนจัดน่ะ
ก็
อ่าสับสน
เขาก็เขาให้คุยกันเอง
นะครับ ณตอนนี้นะครับอ่าท่านที่อยู่ใกล้เคียงนะ
นะ
เขาเขาก็กลัวไง
ครับ ท่านประสงค์นะครับ จะ
เขาก็ไม่กล้านะเถียงมีเรื่องมี
อ่ามาจอง
เออ
ราว
เก้าอี้นะครับ
เขาเป็นคนคุมงานไอ้ดูงานเฉยๆเขาไม่ได้มา
อาพอดีคณะกรรมการก็มาบอกว่าอ่ามาจองเก้าอี้ถ้าอยากจะอยู่ด้านหน้าที่อยู่ใกล้นะครับ
วันนี้อย่าลุกไปไหนนะ เฝ้าเก้าอี้ไว้ให้ดี
บริเวณบริเวณใกล้วัดหรือหมู่บ้านใกล้เคียงนี้ครับ
เออเนี่ย เนี่ยจองคนละโต๊ะอี้แล้วเนี่ย
ถ้าได้ยินเสียงก็มาจองเก้าอี้ได้เลยนะครับ
เออ
อ่าส่วนบัตรนั้นหนึ่งร้อยบาทนะครับอ่าส่วนเก้าอี้ยี่สิบบาทนะครับ
อันนี้ได้เปล่าแถวนี้ได้เปล่า
ยี่สิบบาทท่าน จะจอง
ผมสิบตัวนี่ทางนี้
อามาหนึ่งคนท่านจอง
ฮะ
ผมสิบตัวตรง
ห้าตัวสิบตัวได้
ของ
นี้ครับผม
นะครับก็
คุณอยู่นี่
ครับผม
เราข้างหน้าเขาเขามีกับเขาได้ไหม
จ่ายไปตามจำนวนเก้าอี้นะครับ
อันนี้อันนี้อันนี้
ตัวละยี่สิบบาท
ต่อของผมได้ต่อของ
ได้ไหม
แต่ส่วนบัตรเนี่ย
ผมได้
นะ
ใบละหนึ่งร้อยบาทนะที่เข้า
ต่อจากตรงนี้ไปได้
นี่ของเขา
ชม
เออของเขานี่ของเขาของของท่านใช่ไหมนะ
ครับสอนสุพรรณโช กับน้องต้นข้าว
ยุ่ง
ได้รับความสุข
ไม่ของนี่สอทอข้างหน้า
อันนี้
เต็มอิ่ม
ของวอวอพล
ค่ำคืนนี้นะครับ
อันนี้วอพล
ก็
อันนี้สอทอข้างหน้าเขา
ถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับ
อ๋อ
โอกาสดีที่
วอพล
อ๋อตรงนี้เลยอ่ะ
อ่า
อ๋อเอามา
วงดนตรี
เฝ้าไว้เดี๋ยวหาย
ผมด้วย
ฉลองในงาน
ว่า
ห้ามลุกไปไหนนะลุงพลนะ
นี่มาแทรกผม
ปวดเยี่ยวก็อดทนเอา
ตำบลสวนแตงอำเภอเมือง
ลุกไปเดี๋ยวโต๊ะอี้หาย
ของเรานะครับ ก็มีการร่วมด้วยช่วยกันนะครับอ่าทุกภาคส่วนนะครับ
ใช่ไม่เน้นนะครับ
เทศบาลตำบลเจดีย์นะครับ ก็ได้ช่วยทุกด้านนะครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เตรียมโต๊ะอี้ไว้ต้อนรับพ่อแม่พี่น้องที่มาร่วมงาน
ประมาณพันหนึ่งครับจำนวนหนึ่งพัน
หนึ่งพันตัวนะ
หนึ่ง อ่าหนึ่งพันตัว
พอดีเป๊ะเลย
ครับอาจจะมากน้อยหรือก็มีเสริมได้
มีเสริมได้
ครับมีสำรองไว้ครับ
ทางวัด standby ไว้อยู่แล้ว
ครับ ครับก็เตรียมไว้ครับ
อืม แต่ว่าที่เขาเห็นอันนี้คือหนึ่งพันตัวที่เห็นอยู่ตอนนี้
ก็ ที่สีแดงๆเนี่ย ยังไม่ถึงครับกำลังทยอยสั่งตามครับครับ
ใช่ กำลังทยอยเข้ามา กำลังทยอยเข้ามา
ก็กลัวว่าแฟนเพลงอาจจะมาไม่ถึงอะไรเงี้ยหรืออะไรเงี้ย
อ๋อ
FC ของต้นข้าวอาจจะมาน้อยอะไรเงี้ยนะ
อ๋อ
อะไรแต่ก็ไม่แน่ใจนะครับ
ไม่แน่ใจ
เพราะว่าเห็นฝนฟ้ากระลุ่มอะไรเงี้ย
อ๋อ เมื่อคืนนี้ที่นี่ฝนตกไหมฮะ
เมื่อคืนนี้ไม่ตกนะ
กับ
เมื่อคืนนี้ไม่ตกนะ
ไม่ตกแต่ว่าเช้ามืดเมื่อเช้าเนี่ยตอนที่บวชนาคหมู่อะตก
ค่ำคืนสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับ งานฉลองนะครับพระอุโบสถนะครับ
เมื่อเช้านี้บวชแรกหมู่
ครับครับแต่
คึมคึมไปอยู่
ที่เรานะครับร่วมด้วยช่วยกันด้วยเป็น
แต่ตกยิ้มยิ้มๆแบบน้ำมนต์พรม
อ๋อ น้ำมนต์พรม
คณะสงฆ์และก็
ครับครับ
แต่วันนี้ก็
ข้าราชการพร้อมด้วยชาว
ตอนนี้เลิก
ทาง
บ้าน
ดีเพราะบอกกับเจ้าที่เจ้าทางมาแล้ว
วัดม่วงวัดนก
อ๋อบอกกันเที่ยวทาง
คนนี้เป็นคนบอก
เกาะวัด
ไว้แล้ว
กรรมการคนนี้เป็นคนบอก
บ่อบ้านใหม่พาณิชย์
ครับ
เออ
ทั้งสองวัดปากน้ำนะครับ
เมื่อวานเนี่ยที่วัดคลองสวนคนมาสองสามพันเลยนะเมื่อคืนเนี่ยเมื่อคืนเนี่ย
สำหรับค่ำคืนสุดท้ายนะครับอย่างที่ผู้ใหญ่
ที่ไหนนะ
ที่
ธนกร
เมื่อคืนที่
พันธินะครับได้เป็นท่านไป
สมุทรปราการที่น้องต้นข้าว
ที่
นะครับในเรื่อง
มาเส
สมุทรปราการเหรอ
ของ
ใช่
เออ
มหรสพนะในค่ำคืนนี้นะครับ
เออคนนั่นเปี้ยเลย
ในในบริเวณนี้เก็อี้สองสามพันเลยเหรอ
วง ดนตรีนะครับสอน
ไม่ครับที่
สองสาม
สุพรรณโชว์นะครับ
ที่ที่นู่นน่ะที่
ไม่ใช่
วง
สมุทรปราการ
หมายถึงว่าในที่การแสดงของต้นข้าวนั่นนะ
ใหญ่พร้อมด้วย น้องต้นข้าวสาวเมืองกานะครับ
ที่ต้นข้าวเนี่ยก็อ่าประมาณสองพัน
ที่จะมา
เก้าอี้สองพันตัวนั่นนะโอ้เยี่เยี่ยมเลยสุดยอดเลย
ตัวแสดงให้เราได้ชมกันนะครับ
เออแต่
ก็น่าจะเป็น
อันนี้เราก็ไม่
ทางวัด
ที่แรกนะครับของตำบลที่ดีตำบลสุดแต่นะครับ
คิดว่า มันอยู่ในลึกเนี่ย กลัวว่าต้นข้าวเขาจะ มาแฟนเพลงเขาจะมายากก็คงจะไม่มา
ก็คงจะเป็นครั้ง
อ๋
ก็ไม่แน่ใจอะไรอย่าง
แรกที่เราจะได้
อ
เงี้ยเรื่อยๆเนี่ย
เออ
ก็มายากครับเนี่ย
ทางโอ้โหซอกแซก
โอ้โหเขาไม่รู้จริงถ้า
อ๋อทราบว่ามาแล้วนะครับคุณสิริโชคนะครับหรือ
ถ้าไปเชื่อคุณสิริมาบางทีก็อาจจะหลงได้ ครับ
ตุ๊กแขกนะครับ
เพราะเขามาทางลัด
เดินทางมาถึงแล้ว
ลัดแล้วจะลัด
อ๋อ
นะครับเดี๋ยวทีนี้ก็
ไม่รู้จะลัดยังไงอ่ะ
ฮะ
จะได้
เมื่อกี้ผมลอด
ครับ
รับชมรับฟังนะ
ทุ่งนามา
นี่มันมันเป็นเส้นขนมจีนมาสี่แล้วก็มีแยกแต่พืชตะพือเลยเนี่ย
ครับว่าสอนสุพรรณโชนั้น จะ
อ๋อ
รำวงให้เรา
แยกเยอะ
ฮะ
สนุกสนานหรือ
ไม่
เออ
ดนตรีเพราะ
มาทางนี้ง่ายกว่ามั้งครับ
ขนาดไหนนะครับเดี๋ยวค่ำคืนนี้ก็
ได้แต่นี่ง่ายกับหลักไอ้ที่
แต่แต่
คงจะ
อ้อมเยอะ
ผมเนี่ยผมมาทางนี้ไปเองเลยมันให้
ได้ รับชมรับฟังกัน
ครับ
มา
พร้อมด้วย
ได้ได้นี่มาจากไหนครับเนี่ย
น้องต้นข้าวสาว
กรุงเทพไง
โอ้
เมืองกา
โอ้โหมันมา
นี่มาถนนโลกดีกว่านี่มาทาง
นะครับตอนนี้ ก็คงจะมา
ทาง
อ๋อเวลา
ให้เรา
สองพี่น้อง
เนี่ย
ได้รับ
ใช่ไหม
เนี่ยลุง
ชมกันนะครับในค่ำคืน
ใช่
อันนี้เขามาชมคอนเสิร์ตมาจากกรุงเทพ
แรก ที่วัดม่วงแห่งนี้นะครับ
โอ้โหเยี่ยมเยี่ยมสุดยอดแสดงว่า
อายุหกสิบเก้าปีกับอีกหกเดือน
คืนสุดท้ายนะครับสำหรับงานฉลอง
สุดยอดเลย
พระโบสถนะครับซึ่งบูรณะปฏิสังขรณ์นะครับเสร็จ
FC ของคุณต้นข้าวเลยโดยเฉพาะอะไรน้องต้นข้าวเลยแหละ
ใช่ใช่ฮะ
เป็นที่ เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ขั้น
โอ้เยี่ยมเลย
ตอนเนี้ยแกตามทุกงาน
ตอนนะครับการเข้าชมนะครับ
โอ้โห
ไปทุกที่
จำหน่ายบัตรหนึ่งร้อยบาทนะครับสำหรับ
ตอนนี้มีบ้านก็จะขายบ้านแล้ว
โอ้ มีรถจะขายรถ
ค่าผ่านประตูนะครั แล้วก็เดินทางเข้าไป
เมืองการก็ไม่ไกลต้นข้าวเนี่ยเออ
เลือกเก้าอี้หยิบเก้าอี้ยี่สิบบาทนะครับท่านจะ
ฮะ เพราะว่าตามทุกงาน
สุดยอดสุดยอด
นั่งตรง
ฮะ
เสียงดี
ไหนก็แล้วแต่นะครับ
เออ
ผมก็ชอบนะฟังเสียงเขานะเคย
จึงบอกแล้วว่าเราไม่ได้จอง
ครับผม
ติดตามรายการ
หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์อะไรก็แล้วแต่
ที่เขาไป ชิงทุนนะหกสิบแปดรายการใช่ไหม
ครับผม
นั่นแหละ ผมก็ดูตลอดลุ้นเขา
ไม่ได้มีหมายเลขท่านก็
เพราะ
อืม
ซื้อ
ว่าเราก็ชอบร้องเพลง ชอบ
เก้าอี้นะครับเราก็ไปเลือกนั่งได้
สนุกสนานชอบลุ้นเขาให้เขาได้กันนะ
ครับผม
ตาม
ไม่
อืม
อัธยาศัยมาก่อน
ตอนนี้พอเขาได้แชมป์ไทยรัฐปุ๊บ
ได้นั่งก่อนนะครับมาทีหลังนั่งข้างหลังนะครับ
ครูสลาพูดเลย
บางท่านไม่
ตอนเนี้ยนะ
อ่าดัง
ชอบนั่งข้างหน้าก็ไป
ดังที่สุดในประเทศไทย คือต้นข้าว
เลือกที่นั่งข้างหลังนะครับ
นั่นแน่
เอ่อ
เขา
เพียงร้อยยี่สิบ
เรื่องจริง
เขา
บาทนะครับเรา
เขาพูด
ออกทไว
ก็จะได้
บนเวทีเลย
ออกทไวไลท์โชว์ของ
เข้าชม
ไม่ใช่เขาพูด
ไทยรัฐด้วยใช่ไหม
นะครับสอนสุพรรณ
บนเวทีเลย
เออ
โชว์นะครับพร้อมด้วย
เขาไปร้องเพลงกับต้นข้าวไง
น้องต้นข้าวสาวเมืองกาญนะครับในค่ำคืนนี้นะ
อืม เขาสร้างต้นข้าวมาเลยเขาเป็นกรรมการด้วยใช่ไหม
ใช่ไม่
ฉะนั้น
อาจจะเข้าสังกัดแกรม
แต่
ในช่วงนี้ท่านใดที่
มี่หรือเปล่า หรือไม่แน่
ไม่รู้
อยาก
นะ
แต่เขาก็บอกว่า
นั่ง ด้านหน้านะครับก็รีบมาก่อนนะครับแจก
ช่องวันก็ดีใจแกมมี่ก็ดีใจ
อืม
หมดแล้วเหลือแต่
พนักงานทุกคนในแกมมี่ก็ดีใจ
ลมเย็นๆสบายๆนะครับท่านก็มา
ครับ
ครูยิ่งดีใจใหญ่ว่างั้น
โอ้โห
ซื้อเก้าอี้นะครับแล้วก็เดินทาง
ก็อยากดีใจให้เขาได้
ไป
เอาลูก
มีชื่อเสียงโด่งดัง
เลือกที่นั่งตาม
ลูกศิษย์เขา
ครับได้
อัธยาศัยเลยนะครับจะมาพร้อมเพื่อนฝูงอะไรก็แล้วแต่
นั่นแหละใครๆที่สร้างเขามาก็อยากให้เขาดังทั้งนั้นแหละครับ
ใช่
สิบตัวยี่สิบตัว
เออเราก็เอาใจช่วย
ไม่ได้จำกัดนะครับ
เพราะเขาไม่มีอะไรเลยอะไรเนี่ย
ครับผม
ท่านซื้อบัตรเข้าไปแล้ว
นะครับ เราก็อยากให้เขาได้ดี
ไม่
ก็ไปซื้อ
อยากให้มีคุณภาพชีวิตที่ดี
ลูกน้อง
เก้าอี้นะครับ
ลูกน้องเขาเยอะแยะเขายังไม่พูดเลย
จำหน่ายเก้าอี้นะครับทุกบาททุกสตางค์นะครับ
เขาเขาเขารักคน
เออใช่
เข้า สู่วัดม่วงทั้งหมดนะครับเอาไว้บูรณะปฏิสังข
เอาลุงพลถ่ายรูปกับเอ่อลุงเขาหน่อยแล้ว
มามามา
รณ์
อ่าถ่ายรูปเลยครับ
เดี๋ยวผมติดติดป้ายกรรมการวัดหน่อย
ของวัดม่วงสิ่งต่างๆนะครับยอดเงิน
ผมไม่ได้ติด
เออ
โทษโทษโทษนะครับ
นั้นก็จะนำเข้า
อันนี้เป็น FC ผู้ทรงคุณวุฒิ
ทางวัดทั้งหมดนะครับ
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
แกต้องไปเปิดทุกงาน
ไม่มีหักหน้าที่จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ
มาเห็นนานแล้วแต่ว่าไม่บอก
กำลังเป็นคนกำลังเป็นกระแสอยู่
ก็ขอเรียนให้กับพ่อแม่พี่น้องหรือ
แล้วแต่ประชาสัมพันธ์รวมๆไปว่า
แขกผู้เกียรติที่เดินทางมาจากประเทศต่างๆก็ดีนะครับรวมถึง
หนึ่งเอาละครับ หนึ่งสอง หนึ่งสอง
ร้านค้าร้านขาย
ครับ
อ่าครับผม
ทราบว่า
ครับ
อ่า
มาตั้งกันตั้งแต่
ขอบคุณครับ
ครับผม
วันที่เจ็ดวันที่แปดวันนี้วันที่เก้าแล้วนะ
เพราะว่า ถ้างานไหนไม่ไปฝนอาจจะตก
โอ้
ครับขายดิบขาย
ต้องไปต้องไปเปิด
แสดงทุก
ดี
งาน
งานทุกงานแสดงว่าชอบร้องเพลงด้วยเปล่า
กันทุกร้านนะครับบางร้านนั้น
เปล่าฮะ ชอบฟัง
ก็กำไร
ชอบฟังเสียง
หลายๆนะครับเมื่อกี้ผม
เสียงใสๆของเด็กอายุ
ไม่ทราบขออนุญาต
เดิน
สิบสามปี
เดินทุกคืนนะครับในเรื่องของร้าน
ชื่อชื่อ
ชื่อลุงพล
ค้า ก็รู้สึกว่า
อ๋อได้ยินอยู่แต่ไปเนี่ยไลฟ์ไลฟ์ได้ยินได้ยินอยู่
มีคนมี คนมาเที่ยวงานนะครับเยอะพอสมควรนะครับ
อ๋อติดตามไลฟ์อยู่
ก็คงจะขาย
เออ
นี่นี่สัมภาษณ์สดจะไปออกตอนไหนไลฟ์ของผมเนี่ย
ได้ กำไรกันนะครับ ก็ขอให้
อ๋อเนี่ยฮะ
ได้กำไรกันคนละ
ไลฟ์สดอยู่ฮะตอนนี้ฮะไลฟ์สดอยู่
นานาสตอรี่อะไรครับ
สักสามสี่หมื่นก็ยัง
อ่า
มานาสตอรี่
ดีนะ ต่อร้านนะครับ
มานาสตอรี่
อ่า
ครับก็ขอเรียนเชิญนะครับทุกท่านทุก
นี่แหละไลฟ์สดอยู่
ครับครับ
คนนะครับดูเรื่อง
อ่าเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ออกแล้วไม่เกินสิบนาที
สิบนาทีแล้ว
ที่จอด
ครับเดี๋ยว
ดูช่องไหนดูไหน
รถให้เรียบร้อยนะครับ แล้ว ก็เดินทางนะครับ
YouTube YouTube
YouTube ใช่ไหม
มาที่
มานาส
พระอุโบสถแห่งนี้ได้เลยนะครับมาปิด
นานามานาสตอรี่อะไร
ใช่ฮะ
เออเดี๋ยวผมจะได้เปิดดูของผม
ทอง
อ่าเปิดในนี้เห็น
กับพระนะครับ
ปี
ถ้าเปิดตอน
พร้อม
หน้าเขาจะเอาแต่
นี้เห็นเลย
โบสถ์กันก่อนนะครับก่อนที่จะเดิน
ว่างไปไม่รู้เนี่ย
โอ้ย ผมนี่กว่าจะจัดงานเนี่ยกว่าจะว่างได้นะ
เข้าชมงานนะครับเรามาร่วม ทำบุญนะ
ก็
ไม่
ครับโดยการปิด
ถ้าวันนี้
ถ้าเขาว่างอะถึงจะ
ทอง
วัน
จัดงานนะเนี่ยครับเนี่
แล้วก็เลือก
วันนี้ได้
ยนี่ทีมงานไปได้สามคนไปติดต่อกัน
ท่านจะทำอะไร
วัน
ใน
ใน
นี้ได้ตาม
ไป
สี่ท่าน
เป้านะ
ไปจองไว้ตั้งล่วงหน้ากี่เดือน
เอาเลย
ใส่
ผม
ถ้าได้
บาตรพระ
ไปติดต่อ
ตามเป้า
ประจำวันหรือจะทำบุญปีเกิด
ตั้งแต่งาน เมื่อเดือนสิงหา
สิงหา
อะไรก็แล้วแต่
สิงหานะครับเนี่ย
ที่ที่ผ่านมาเนี่ย
ถวายสังฆทานต่างๆบางครั้ง
ทีมงานไปเนี่ยทีนี้ก่อนจะไปเนี่ยเราจะกำหนดงานเนี่ยปรากฏว่าต้องหา
บางท่านบางคนนะครับปี
เวลาว่างของต้นข้าวก่อน
ที่แล้วมากลัว
อ๋
เนี่ยน้อง
ถ้าเขาไม่ว่างกำหนด
ปี
อ
น้อง
ไม่ได้เลย
ปีหกเก้า
ว่างวันนี้วันเดียว
วันนี้
อยากจะรวมดู
ว่างวันนี้วันเดียวที่ที่
ใช่
โก้นะครับก็
วันที่ไปหานะ
พ่อพ่อแขก
ใช่
มาทำบุญ
มาแล้ว
ออกมาแล้วเหรอ
ถวาย
มาแล้วแล้วลอง
อ๋อ
สังฆทานเพื่ออุทิศส่วนบุญส่
ลองเช็คดู
ครับ
กว่าจะ
บอกลองเช็คดู
นะครับ
ได้คิว
ปีหน้า
เจ้ากรรม
คือ
ลองเช็คดู
นายเวรหรือ
เรายังไม่กำหนดงาน
เพราะ
ญาติ
เราให้ต้อง
ว่าเราต้องเราต้องการ
กรรมอะไรก็แล้ว
ให้เขา
ไหนลอง
แต่
ว่างก่อน
เช็คดู
นะครับ
อ่าไปหา
ครับ
เราก็ร่วมถวาย
วงก่อน
หาวง
หาสอนสุบรรณโชว์ก่อน
สังฆทานนะครับบางท่าน
หาสอนสุพรรณ
ถึง
ไม่
โชว์ก่อน
มาลงกำหนด
คือ
ท้อใจนะครับ
งาน
คือเขาเหมือนวงเดียวกันอ่ะเขาติดต่อกันได้
เกิดมาชาตินี้ที่ดินสักแปลง
อืม
ก็ไปหาพอเขาเขาได้วันว่างเราเราถึงได้เอาวันที่เขาว่างมาจัดงาน
ก็ไม่มีกับเขา ไม่มีเหมือนคนอื่นท่านก็
ใช่ใช่ครับ
ว่างวันเดียวซะด้วยเนี่ย
ร่วมซื้อที่ดิน
อ่า
ที่ไปหาแล้วเนี่ย
ถวายวัดนะครับ เกิด
จริงๆจะ
อ๋อ
ชาติหน้าฉันใดก็จะได้มีที่ดินเป็น
เอาตรงตรุษจีนไม่ว่างเลย
อ๋อ
ของ
อ่ายาว
ตรงตะกินไม่ว่าง
ตัวเองนะครับหรือ
ถ้าจะเอาก่อน จะเอาช่วงปีใหม่ ก็ไม่
ฮะ
อยากจะอยู่แบบร่มเย็นเป็นสุขนะครับ
ว่างเลย ไม่ว่างเลย
เราก็สร้าง
อ๋อ ก็เลยมาได้วัน
ร่วมสร้างกับเบื้องมุงหลังคา
อ่าแล้ววันนี้คือว่างอ่ะว่างก็เอาเลย
ก็เดือนเดือนนึงเขาหยุดแค่วันสองวันเองอะ
พระอุโบสถนะครับ ท่านก็จะ
งานงานจัดมากี่วันแล้วเนี่ย
ได้บุญได้กุศลนะครับจากม
ตั้งแต่วันที่เจ็ดถึงเก้าเนี่ยแหละครับ
ี
เพราะว่าปกติมันอุ่นเครื่องมาแล้วเมื่อประมาณวันที่ห้าที่หกเนี่ย
รูปร่างหน้าตาผิวพรรณผ่องใสสวยงามนะครับ
อืม
อุ่นเครื่องมาก่อน แต่จริง
ก็ปิดทองที่พระพุทธรูปนะครับ
ๆเมื่อวันที่เจ็ดเนี่ย ทีนี้บริษัทชอกันช่างคุณปิวตีวิศวเวช
ในพระอุโบสถนะครับเกิดหน้าเกิดชาติหน้า
ครับ
ได้มาท่านได้ให้เกียรติมาเปิดงาน
ฉันใดท่านก็ จะได้มี
เพราะท่าน
อ๋อ
รูปร่างสวยงามรองเรานะครับ
เป็น คนใน ชุมชนนี่นะครับในท้อง
แบบคนอื่น
ฮะ
ที่แต่แกไปทำกิจการร่ำรวยที่กรุงเทพ
เขาบางครั้งอิจฉาเออ เราเกิดมาชาตินี้ทำไม
อ๋อ
ทีนี้ก็ได้ให้ท่านนำมาบูรณะพัฒนาพระอุโบสถจึงสำเร็จมาณเป็น
ถึง มีรูปร่างหน้าตาผิวพรรณไม่เหมือนคนอื่นนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็
ปัจจุบันได้ได้ฉลองเนี่ยครับ
ปิดทองพระ
ครับ
ครับเมื่อวันนั้นท่านก็มาเปิดงาน
ก็จะทำให้เราเกิดชาติหน้าใดนะครับ
อืม
ไม่ถ้าจะเอาต้อง
มีรูปร่างผิวพรรณ
อันนี้ อันนี้เป็น
ต้อง
ที่
คืนที่เท่าไหร่แล้วฮะ
ติดเพราะว่าตอนนี้มันข้าม
สวยงาม
อันนี้คือ
ปีมัน
นะครับ
สุดท้ายวันที่
อ๋อ คืนสุดท้าย
สำหรับวันนี้นะ
ครับครับ
ที่ผ่านมานี่ม
ครับปีขานไม่ถูกกับีปีวอก
อ่าผู้มา
เมื่อคืนก็มีวงรณชัยแบนด์
นะครับ คือชมกันนะครับผมก็
คนมาเยอะไหมฮะคนมาเที่ยวเยอะไหม
ก็เป็นการจองโต๊ะ
อ๋อ
เรามาทานเลี้ยงกันด้วยนะดึงคน
นำเรียนนะครับให้
อ๋อ
เข้ามานะ
กับ ทุกท่าน
เอ่อ
โต๊ะ
ทุกคนได้รับ
แล้วโต๊ะจีนด้วย
ละสองพันห้า
ทราบเพราะ
นะ
เป็นการร่วมทำบุญด้วยไงจอง
ฉะนั้นก็ เราทำบุญนะครับได้
อ๋อโจอีลำวง
รวมรวมด้วยช่วยกัน
หลายๆ อย่างเพราะฉะนั้นก็
ครับผม ปีนี้
เรียนเชิญนะครับเลือกทำตาม
ถามหน่อยฮะจากใจเจ้าภาพ จะต่อสัญญาไหมปีนี้
ที่เราอยากจะทำจะซื้อ
โอ้
ปีหน้า
ที่ดินซื้อกระเบื้อง
ก็คง ปีแรกก็คงไม่ได้ต่อละเพราะว่าเราไม่มีงานอะไร
ใส่บาตรพระประจำ
อ๋อ
ที่จะมี
วันหรือจะถวายสังฆทาน
รายการจัดงานอะไรอีกแล้วงะ
เออคืองานใหญ่ๆอ่ะมันไม่มี
อะไรก็แล้วแต่นะครับหรือจะทำบุญ
ไม่มีอะไรอะ
ถ้างานเล็ก
อ๋อ
ปีเกิดตั้งแต่
ทั่วไปเราก็
เราไม่ใช่
ปี
แสดงว่า
งานประจำปีเราไม่ใช่
ชวดปีฉลูขาลเถาะ
อ๋อ ที่นี่ไม่ใช่งานประจำปี
ใช่
มโรงมะเสง
อ่า
หมายว่า
นี่เฉพาะกิจฉลองพระอุโบสถ
มะเมียอะไรก็แล้วแต่
เนี่ย
เฉย
นะครับ
นี่งาน
อ๋อ
ฉลอง
เกิด
ฉลอง
เป็นงานฉลองพระอุโบสถ
ปีไหนเราก็
ๆใช่ใช่
ใช่เสร็จ
ทำบุญกับปี
อืม
ทำเสร็จเรียบร้อย
นั้นนะครับโดยการติด
อ๋อ
เฉลิม
อ๋อ
ผ้าป่า
ฉลอง
กำหนด
นะครับ แล้วก็ใส่บาตรพระประจำวันนะครับ
ทำสัญญากับช่างไว้ประมาณสี่ถึงร่วมห้าปีถึงจะเสร็จ
มีครบ
ครับ
ทีนี้ก็ได้เนี่ย ตัวอาจารย์ในสอนจอจิเกตอ่ะพอดีท่านรู้ผมมีความสนิทกับคุณปิว
หรือท่านจะติด
ครับ
เจ้าของบริษัทชอกันช่างอ่าพูดตรงแล้วชอกันช่าง
พระป่าส่งวันนะครับมีทุกรายการนะครับ
ครับ
แต่ท่านท่านเป็นประธานกรรมหารกรรมการบริหารบริษัท
เหมือนฝังลูกนิมิตเปรียบเลยนะครับแต่
ครับ
ก็มีการพูดคุยแล้วก็ครูอีกคนหนึ่ง
มีแค่สามวันสามคืนนะครับเพราะฝังลูกนิมิตนั้น
ไปพูดคุยก็ได้ เหมือนท่านก็มีเจตนา
บางวัดจัดกันเจ็ดวันเจ็ดคืนเก้าวันเก้าคืน
มาทอดกฐินที่เป็นเงินมหาศาล
สิบวันสิบคืนนะครับแต่
อ๋อ
สี่ล้านห้าล้านนั่นถือว่ามากเลยก็ถึง
ที่วัดม่วงแห่งนี้นะครับ งาน
ครับผม
สำเร็จง่ายแล้วก็มีอีกทีมหนึ่งนี่
ฉลองพระอุโบสถนะครับซึ่งเป็นปีแรก
น้องญาติเขานี้อีกมาอีก
แต่ที่ผม
ฮะ
สาม
คนหนึ่ง
ได้นำ
ที่สาม
ครับ
เรียน
ไม่รู้
ผมสวัสดี
นะครับ
มันจะเป็น
ครับผม
ฝังลูกนิมิต
ล้านๆเนี่ย
อีกสอง
ตั้งแต่ปี
อ๋อ
อีกสองล้านกว่าลบสามล้าน
ฮะ
ก็เลยถึงสำเร็จง่าย
2560 ปี
อ๋อ
ครับ
ครับผมเอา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 
2527 นะครับผ่านมา 42 ปี
ขอบพระคุณ
ครับ
แล้ว
ครับผม
อ่า
ครับ
นะครับ
ครับ
ขอบพระคุณครับ
ครับ
บางท่านเกิดไม่ทันนะครับก็ได้ปิดทองฝังนิมิตวัดม่วงนะครับปีนี้เป็นปี
เอออ่ะ อ่ะเป็นงานฉลองพระอุโบสถที่สร้างใหม่นะครับ ไม่ใช่งานประจำปี แล้วก็ที่นี่ไม่ได้จัดงาน
แรกเราก็มาปิด
ใช่
มานาสตอรี่ด้วยนะเอา
ทองพระ ใน
ครับผมอ่ะนี่ฮะ
เดี๋ยวก่อน
อันนี้ข้อมูลจากท่านกรรมการวัด
พุทธรูปในพระอุโบสถเลยนะครับก็ถือว่า
ขอบคุณครับผม
โอกาสปิดทองฝัง